การจัดการทรัพยากรมนุษย์ สำหรับบริษัทที่มีการร่วมมือกัน บริษัทมีการล้อมรอบด้วยการสร้างความดึงดูดใจให้มีความเป็นไปได้ในการร่วมมือกัน และผลการวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ในสังคมการแข่งขัน ย่อมเรียกร้องหาผลประโยชน์จากการแข่งขันขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร การทำงานของบริษัทเป็นการสังเกตผลประโยชน์ของผู้จัดการองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ผู้นำที่ใช้จังหวะโอกาสในการสร้างความก้าวหน้า ทัศนคติที่กว้างของแต่ละบุคคล มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันแต่ละแบบ จากความร่วมมือที่สามารถนำมาประกอบมากกว่าสององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร หรือรัฐบาลมีความสามารถควบคุมบรรลุกันมากขึ้นกว่าที่พวกเราสามารถแยกจากกันในความเป็นจริง เมื่อคุณไม่สามารถไปได้คนเดียวและประสบความสำเร็จ เป็นที่จำเป็นต้องทำงานร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพ พวกเขามาร่วมกันเพื่อรวบรวมความมั่นใจเพียงพอรวมความรู้ความทักษะ ทรัพยากรทางการเงินหรืออำนาจทางการเมือง เพื่อให้พวกเขามีประสิทธิภาพ บริษัทสามารถสนับสนุนองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร โดยใช้เทคโนโลยีและความรู้เพื่อช่วยให้พวกเขาแข็งแรง สมบูรณ์ เต็มประสิทธิภาพ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ปรับปรุงความสามารถในการบริหารจัดการ และบรรลุภารกิจโดยการร่วมมือกับบริษัท รูปแบบ ประเภทของการทำงานร่วมกัน สิ่งที่ควรทำเริ่มต้นจากปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักวิชาการทางตะวันตกได้แบ่งรูปแบบของความร่วมมือระหว่างบริษัทและกลุ่มที่ไม่หวังผลกำไรส่วนใหญ่ในแง่ของการตลาด อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาได้เดินไปถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องและขยายในเนื้อหาและรูปแบบของความร่วมมือเหล่านี้ นักวิชาการหลายท่านเริ่มมองข้ามปัจจัยความสัมพันธ์ของความร่วมมือของการจัดการด้านกลยุทธ์ มีหลายรูปแบบของความร่วมมือระหว่างการจัดการองค์กรและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร การช่วยเหลือของกลุ่มบริษัทที่รู้จักกันดี บริษัทได้บริจาคเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์เป็นเงินสด ผลิตภัณฑ์ ทักษะ และอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น เอวอน มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า สองร้อย ดอลลาร์ สำหรับการศึกษามะเร็งเต้านม การบริการการตรวจเช็คก่อนผ่านทาง เดอะ เอวอน เบรสต์ คอนเนอร์ อเวอร์เนส ควอเซ็ต โคคาโคลา ได้ตอบตกลงที่จะปรับปรุงเป็น หกสิบ ดอลลาร์ และเจ้าหน้าที่ที่มีความสำคัญในบอยเกิร์ลคลับของอเมริกามากกว่า สิบ ปี โครงการลูกจ้างอาสาสมัคร แผนกกลยุทธ์การกุศลเป็นที่น่าสนใจ มีลูกจ้างอาสาสมัครจำนวนมากเข้าร่วมโครงการ ลูกจ้างที่ยอมเสียสละเวลาและเงิน โดยเฉพาะองค์กรที่ไม่หวังผลกำไร องค์กรที่ทำขึ้นเพื่อสวัสดิภาพของชุมชน และปฏิบัติตามเป้าหมายในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ดี โครงการของอาสาสมัคร สนับสนุนด้านการศึกษาและบริการชุมชน การประชุมของคณะกรรมการการศึกษาพบว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาสาสมัคร ได้รับประโยชน์จากการแข่งขันขององค์กร โดยรวมแหล่งความรู้ในทุกระดับในองค์กร ต้องการผู้สนับสนุน ต้องการผู้สนับสนุนงานที่แตกต่างจากที่อื่นในตลาด การบริจาคครั้งแรกมาจากการแบ่งปัน และมีความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของลูกค้า หรือพฤติกรรมจากการบริจาคที่ไม่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของลูกค้า ผลกระทบที่อาจมาจากความมั่นคงในตัวยี่ห้อ ปรับปรุงแบรนด์ ปรับปรุงภาพพจน์บริษัท ความซื่อสัตย์ในแบรนด์ และการขายผู้สนับสนุนค่อนข้างตรวจสอบจากการซื้อผลิตภัณฑ์ผลจากการแข่งขัน ผู้สนับสนุนเน้นการจูงใจลูกค้าขององค์กรที่ไม่มุ่งหวังผลกำไร พร้อมมีเป้าหมายและพันธกิจชัดเจน สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการตลาด การกุศลถือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งทางด้านการตลาดสำหรับบริษัท ซึ่งถือเป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไป การกุศลถือเป็นการสร้างศักยภาพและผลประโยชน์เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของการตลาดที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ถือเป็นสาเหตุหลักที่ต้องเกิดขึ้นก่อนบริษัทได้บริจาคเงินให้กับกองทุน เพื่อช่วยเหลือและลดอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นกับแบรนด์สินค้า เพื่อเป็นผลประโยชน์ที่จะทำให้การตลาดของบริษัทมีการพัฒนาขึ้นไปไกล ร่วมฉบับโปรโมชั่น คอร์ปอเรชั่น มักจะเกี่ยวข้องกับความร่วมมือขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเน้นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของตน เพื่อให้ดึงดูดความสนใจมากขึ้น และการตั้งค่าภาพดี เช่น บางบริษัทอาจผูกช่วยเหลือไปที่ประเภทของผลิตภัณฑ์ ฮิวเลตต์แพ็คการ์ด สนับสนุนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มูลค่า สิบห้า ล้านหยวนเพื่อเยาวชนบิสซิเนสจีน องค์กรที่เน้นการสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และได้มีส่วนร่วมเทคโนโลยี วาย บี ซี เอช พี เชิญชุมนุมเข้าร่วมในแผนปฏิรูประบบการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลมัธยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กุศลกองทุนเป็นวิธีหลักของสวัสดิการสังคมสำหรับกลุ่มมัลติเนชั่น จัดตั้งกองทุนการกุศลบริษัท มันสามารถตั้งค่ารูปภาพขององค์กรยั่งยืนและมั่นคง และให้บริษัทเชื่อมต่อกับวงธุรกิจ กว่าปีที่เซ็นทรัล สำนักงานกลางสำหรับองค์กรการกุศลสวิตเซอร์แลนด์ในสวิตเซอร์แลนด์กลางสำนัก สำหรับกองการระดมทุนในฝรั่งเศส มูลนิธิเพื่อการระดมทุนควบคุมสวีเดนในสวีเดนและ ดี แซด ไอ ในเยอรมนี มีความจดจำสำหรับใบรับรองซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินเป็นพิเศษในการระดมทุน พิจารณาที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกลางธุรกิจและนอนโปรฟิตจะไม่มีฐานในแนวคิดและทฤษฎีอัลติส สองพัน พยายามที่จะสร้างกรอบในวัตถุประสงค์ของ Comprehending กำเนิดและความสัมพันธ์เหล่านี้ เขาคิดว่าการทำงานร่วมกัน Consensually Underwent เวทีใจบนเวทีธุรกรรม เป็นต้น และเขายังถือว่ากระบวนการวิวัฒนาการนี้เป็นความร่วมมือกัน องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร และองค์กรที่แสวงหาผลกำไร ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ